ครับข้อต่อมานะครับข้อที่ 17 นะครับ รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ด้วยความเร่ง 5 เมตร ต่อวินาทียกกำลังสอง ภายในเวลา 20 วินาที ความเร็วสุดท้ายจะเป็นกี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็มาดูวิธีทำเลยนะครับ เริ่มจากโจทย์นะครับ ดูสิ่งที่เขากำหนดให้นะครับ ก็คืออันแรกนะครับ ตัวนี้ครับความเร็วนะครับ อันนี้เราจะให้เป็นความเร็วต้นนะครับ หรือตัว u นะครับ เท่ากับ 10 เมตร ต่อวินาทีนะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เขาให้มาก็คือความเร่งนะครับ ก็คือตัว a นะครับ ตรงนี้ เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าภายในเวลาก็คือเขาให้ตัว t มานะครับ ตรงนี้เท่ากับ 20 วินาทีมานะครับ เขาถามหาก็คือความเร็วสุดท้าย เป็นกี่เมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คือ ให้หาความเร็วสุดท้ายก็คือตัว v นะครับ ตัวนี้เขาให้หา v หา v เท่ากับ เท่าใดนะครับ ซึ่งเราจะหาจาก สูตรนะครับ ก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับ ตรงนี้ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็ u เรามีค่าเท่ากับ 10 นะครับ บวกอยู่กับ a นะครับ a เรามีค่าเท่ากับ 5 นะครับ คูณอยู่กับเวลานะครับ ก็คือ 20 นะครับ เราก็เอา 5 คูณกับ 20 ตรงนี้ก็จะได้เป็น 100 นะครับ ฉะนั้น v ของเรานะครับ ความเร็วนะครับ ก็จะเป็น 10 บวกกับ 100 นะครับ ฉะนั้น ความเร็วในข้อนี้ เราก็จะตอบ 110 เมตรต่อวินาทีนะครับ ข้อนี้ ตอบแค่นี้ครับ